ดูดวงชาวราศีมังกร ใจไม่ถึงอย่าคิดลองดี คนคนนี้ของเก่ากลับ นะครับกลับมาตั้งแต่อดีตชาติเขาเคยสร้างเอาไว้ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักโลภโกรธหลงทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ชาวราศีมังกรเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดวงชะตาตกตำแหน่งแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงไม่ว่าจะเป็นสาวๆไม่ว่าจะเป็นหนุ่มฮาเลมของท่านโอ้โหแบกไว้จัดหนักจัดเต็มแบบนี้จะเอาอยู่เหรอถ้าเอาไม่อยู่แบ่งมาก็ได้นะไม่มีใครว่าเพราะฉะนั้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเหรียญใหญ่บัลเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไต่ตองเพราะว่าดวงแบบนี้รวยรวยรวย อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรจัดหนักจัดเต็มอัศวินถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มาร ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวท่านตกตำแหน่งดับฟูให้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง ครับความรักของท่านจะดุเดือดเลือดพล่านง้องอนกันไปทั้งวันทั้งคืนครับเดี๋ยวคนนั้นโกรธเดี๋ยวคนนี้งอนเอายังไงกันแน่ในโชคชะตาของท่านจะได้บรรเลงเพลงแห่งความรักได้เลือกเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนกน้อยจะนำพาบุญกุศลวาสนามีคนนำเงินมาให้ 400,000 500,000 รับเอาไว้จัดหนักจัดเต็มเอาไว้ใช้จับจ่ายช้อปปิ้งใช้สอย แล้วผมไขกุญแจทิ่มมาตรงกลางหัวใจทำให้ท่านปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาจากความรู้สึกความต้องการ ใครบางคนเอาเงินมาแลกเปลี่ยนกับค่าหัวค่าคิวนะผมเพื่อจะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่จะชี้นำทางเพื่อซึ่งความประสงค์เร็จท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ยูเทิร์นสิ่งเหล่านั้นย้อนคืนกลับมา ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ตั๋วรอเตรียมตัวจุดเทียนรอเทียนชัยรอเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบขนสองอารมณ์เข้ามาก็ต้องพูดคุยเจรจาต่อรองเพราะว่าคนคนนี้เก่งมาก ท่านจะได้มีการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับโอกาสทองโอกาสดีเหนือกว่าคนอื่นเขายังจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยโอกาสทองอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาแล้วการส่งมอบพลังพลังอันยิ่งใหญ่จะกลับมาสู่ตัวท่าน นะผมเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันถึงเวลาแล้วจะรวยรวยรวย เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำการค้าเจริญรุ่งเรืองขอทำนายว่าดอกบัวจะปลูกเบิกบานอยู่หน้าบ้านของท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบเตรียมตัวเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ดวงแบบนี้ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงแม้ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องจัดหนักจัดเต็ม นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องให้ค่าครูหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี
ราศีมังกรเป็นราศีที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน และมีวินัยสูงในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในหลายด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะเพิ่มพลัง และแรงผลักดันในการทำงานทำให้คุณมีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญกับงานที่ยากลำบาก โปรเจกต์สำคัญ คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ ที่จะส่งผลต่อความก้าวหน้า ในอาชีพของคุณใช้ความสามารถในการวางแผนและจัดการของคุณให้เต็มที่ การเจรจาต่อรอง ทักษะการเจรจาต่อรองของคุณจะถูกทดสอบอย่ากลัวที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองแต่ก็ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย โอกาสการเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งแสดงศักยภาพของคุณให้เต็มที่และอย่าลังเลที่จะรับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน การทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามระวังความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงานหนักเกินไปพยายามหาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวการพักผ่อน ที่เพียงพอจะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ จะมีความผันผวน แต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะนำมา ซึ่งโอกาสทางการเงิน ที่น่าสนใจ รายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นอาจมาจากการเลื่อนตำแหน่งโบนัส หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ การลงทุนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนระยะยาวแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ การวางแผนการเงิน ใช้เวลานี้ในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้น ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้น ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน การประหยัด แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่อย่าลืมที่จะประหยัดและออมเงินไว้สำหรับอนาคต ความระมัดระวังและการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพในเดือนนี้อย่าลืมว่าความมั่นคงทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวราศีมังกร ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท้าทายแต่ก็มีโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะช่วยเสริมสร้างวินัยและความมุ่งมั่นในการเรียน การเรียนรู้ใหม่ คุณอาจพบกับหัวข้อการเรียนใหม่ๆ ที่ท้าทายอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย การเปิดใจเรียนรู้จะช่วยขยายขอบเขตความรู้ของคุณ การจัดการเวลา ทักษะการจัดการเวลาของคุณจะถูกทดสอบพยายามสร้างตารางเวลาที่สมดุลระหว่างการเรียนการพักผ่อนและกิจกรรมอื่นๆ การทำงานกลุ่ม คุณอาจได้รับมอบหมายให้ทำงานกลุ่มที่สำคัญ ใช้ความสามารถในการเป็นผู้นำและการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด การสอบและการประเมินผล มีแนวโน้มที่ดีในการสอบและการประเมินผลแต่อย่าประมาท ให้เตรียมตัวอย่างดี และทำความเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง โอกาสทางการศึกษา อาจมีโอกาสในการศึกษาต่อทุนการศึกษาหรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่น่าสนใจให้เปิดตาเปิดใจรับข้อมูลและพิจารณาอย่างรอบคอบ การมีวินัยและความมุ่งมั่นจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในการเรียนของคุณในเดือนนี้อย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมายทางการศึกษา ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายแต่ก็มีความท้าทายที่ต้องระมัดระวัง แนวโน้มยอดขายโดยรวมมีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจมีการเพิ่มขึ้นของลูกค้าใหม่ หรือการกลับมาของลูกค้าเก่า การตลาดออนไลน์ ให้ความสำคัญกับการตลาดออนไลน์มากขึ้น การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอย่างชาญฉลาด จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก การจัดการสต็อกสินค้า ระวังปัญหาเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า อาจมีความผันผวน ในห่วงโซ่อุปทานควรวางแผนล่วงหน้า และมีแผนสำรองไว้ การบริการลูกค้า เน้นการบริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยมความพึงพอใจของลูกค้าจะนำไปสู่การบอกต่อและการกลับมาซื้อซ้ำ โปรโมชั่นและส่วนลด พิจารณาการจัดโปรโมชั่น หรือให้ส่วนลดพิเศษ เพื่อกระตุ้นยอดขายแต่ต้องคำนึงถึงผลกำไรด้วย การขยายธุรกิจ อาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสาขา การเพิ่มลายสินค้าหรือการเข้าสู่ตลาดใหม่ ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ คู่แข่งทางธุรกิจ ระวังการแข่งขันที่อาจทวีความรุนแรงขึ้นติดตามความเคลื่อนไหวของคู่แข่ง และปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสม การจัดการการเงิน ให้ความสำคัญกับการจัดการกระแสเงินสด และการควบคุมค่าใช้จ่ายการบริหารการเงินที่ดีจะช่วยให้ธุรกิจของคุณแข็งแกร่งในระยะยาว โดยสรุปเดือนจะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร การใช้จุดแข็งของคุณในด้านความมีวินัยความมุ่งมั่นและความสามารถในการวางแผนจะช่วยให้คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและคว้าโอกาสที่มาถึงได้อย่างดีอย่าลืม ที่จะรักษาสมดุลในชีวิตดูแลสุขภาพกายและใจ และให้เวลากับคนที่คุณรักความสำเร็จในทุกด้านจะตามมาเมื่อคุณมีความสุขและสมดุลในชีวิต ด้านความรักของคนมีคู่สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความลงตัวและมั่นคงมากขึ้น ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาในราศีทำให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาได้ ด้วยการพูดคุยอย่างเปิดใจ คุณและคู่รักอาจวางแผนกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน เช่นการท่องเที่ยว หรือการทำกิจกรรมยามว่างที่ทั้งคู่สนใจ ซึ่งจะช่วยสร้างความผูกพันและทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้คำพูดหรือการแสดงออกที่อาจสร้างความเข้าใจผิด และควรใส่ใจในความต้องการของอีกฝ่ายด้วย ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการซื้อบ้าน หรือการมีบุตรการพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิต และการสนับสนุน ซึ่งกันและกันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่ง และยั่งยืนมากขึ้น ด้านความรักของคนโสด ชาวราศีมังกรที่ยังโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ จากการเข้าสังคม หรือการทำกิจกรรมที่สนใจด้วยเสน่ห์และบุคลิกที่โดดเด่นของคุณจะดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้ไม่ยากแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป คนที่คุณแอบชอบอาจส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณรับรู้อย่าเขินอายที่จะแสดงความสนใจตอบแต่ก็ควรรักษาระยะห่างที่เหมาะสม ด้วยการเปิดใจพูดคุย และแสดงความเป็นตัวของตัวเองจะทำให้อีกฝ่ายประทับใจในตัวคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไปหรือการคาดหวังสูงเกินไปในความสัมพันธ์ ที่เพิ่งเริ่มต้นการใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยสร้างหลักฐานที่มั่นคงสำหรับความสัมพันธ์ในระยะยาว สำหรับคนโสดที่ยังไม่พร้อมเปิดใจการใช้เวลากับตัวเอง และทำในสิ่งที่รักจะช่วยพัฒนาตนเอง และเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณได้ไม่ต้องกังวลหากยังไม่เจอคนที่ใช่เพราะทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมันเสมอ สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาแห่งความรักและความเข้าใจสำหรับชาวราศีมังกร ทั้งคนมีคู่และคนโสดต่างมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ และพัฒนาความสัมพันธ์ให้แนบแน่นยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดใจการแสดงความจริงใจ และการให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปความรักที่มั่นคง และยั่งยืนเกิดขึ้นได้ด้วยความเข้าใจและการเคารพซึ่งกันและกัน